ทำอะไรกันน่ะ
อ๋อเขาให้มาลอกท่อครับเฮีย
ปลา โอ้โห
ได้หลายเถอะนะ
เต็มถังเลยนี่เอาไปเก็บแล้วนะถังหนึ่ง
เอาไปเก็บแล้วรอบหนึ่งไงถุงหนึ่ง
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับวันนี้วันที่สอง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับวันนี้ อยู่ที่บ้านวังกระโจมนะครับ ซึ่งเมื่อวานยังอยู่หนองบัวลำพูเนาะ วันนี้มาถึงบ้านวังกระโจมก็มาดูบ้านซะหน่อยครับไม่ได้อยู่ น่าจะอาทิตย์กว่าแล้ว นะครับไปต่างจังหวัด วันนี้ก็เลยถือโอกาสมากับ พี่ๆน้องๆนะครับมาหาปูหาปลาตามทุ่งนานะครับเอาบรรยากาศนะครับมากินมากินข้าวปลา อ่าเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศในบ้านกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูที่เขาลงปลา มาตามมาเลยครับ นี่
เย็นเลย ไปเลย อ้าว
ได้ปลาไหมน่ะ
ได้
อยู่ไหน
เต็มเลยนะ
อยู่นู่นเหรอ เออเดี๋ยวเดินไปดู
ไอ้ปลาช่อนแล้วก็ปลานั่นไอ้จะให้ไอ้นั่นมันหมกหมกให้กินอยู่
อ่าอ่าเดี๋ยวเดินไปดูโอเค
เป็นนั่นดิมันจะเป็นด้านนั่งนั่นดิ
นี่ครับ นี่ก็มีเตามาย่าง ปลาต้มปลาเนาะ
ไอ้ช่อนตัวเมื่อกี้ตัวเบลอเลยอันนั้น
แล้วนี่ก็เครื่องส้มตำ
จับได้อ่ะ
นะมีเครื่องส้มตำมาด้วย
อันนั้น อันนั้นไปไหนวะ
อ่า
เข้าห้องน้ำ
ทำอะไรกันอะ
คุยกัน คุยกัน
สาบานว่าคุยกัน
ตาย
ตายเปล่าอีก นะเดี๋ยวเราไปดูหนองปลากันนะครับ
ต้องดูเจ็บไปตัวหนึ่ง
นี่ครับก็ <laughs> นี่แหล่งที่เขามาหาปลากัน เป็นแอ่งเล็กๆนี่แหละหน้าบ้านนี่แหละฮะเป็นทุ่งนาเนาะ นี่ เนี่ยน้ำตกคักตรงนี้พอดีเลย ก็ไม่ต้องไปหาไกลละ พอได้สนุกสนานเนาะเอาบรรยากาศ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ทำอะไรกันน่ะ
อ๋อเขาให้มาลอกท่อครับเฮีย เนาะ
ปลา
เขาให้มาลอกท่อครับ
โอ้ได้หลายตัวเนาะปลาเล็กปลาน้อย
นู่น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  ไปเอาลากมาที่นะเอามันก็แปลงลากมาที่
ดูเนี่ย สมบุกสมบันนะครับ
ยืนตรงนี้ เดี๋ยวผมจะ สาดที่อะไรปลาอยู่ในนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้ โอ้ ก็ลุยโคลนกันจริงๆนะ นู่นนะมุดท่อเลย
มาแล้ว โน่
ปลาช่อนตัวน้อยอ่ะ
ที่ตีนลุงเยอะนะ
เนี่ยฮะ
โอ้จับใส่ถุงแล้ว บอกกันก่อนสิทีหลังอ่ะ ไม่บอกเลยเต็มเบ้าตาเลยเนี่ยดูดิ
หมอชูชี อันนี้ถุงที่ใส่อ้าไว้
เอาละครับเราได้ปลาหมอปลาช่อน
นี่ครับหมอครับชูชีได้นะครับ
อ่าปลาหมอ
ไซส์ไซส์กำลังชูชีครับทอดกรอบ
ลองน้ำกินเหรอ
นี่นี่นี่
เข้าตัวแล้ว
เดี๋ยว
วันนี้เดี๋ยวเราจะต้มขมครับ
เอาไปทำกับข้าวกินกันเอาบรรยากาศนะครับเดี๋ยวรอชมนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงเย็นเรียกก่อนนะผมก้ม โอ้
ดูนะครับลุยกันจริงๆนั่นนะ
ดันมาแล้ว
สาดขึ้นมาแล้วมาเก็บเอาบนบกนี่ มือเก็บอยู่ข้างบนครับ
โอ้ย
เปิดนี้มีไหม
เยียบ
โอ้
ทอดกรอบๆนะโหมึงเอ้ย
นี่
แกงราดเลยราดแกง
เดี๋ยวทำกับข้าวกินกันที่บ้านครับเอาบรรยากาศเลยวันนี้ปีใหม่ปีใหม่
สามทุ่มกลับครับ
เดี๋ยวไปดูแอ่งข้างหน้าอีกหน่อยนึงนะ เนี่ย
มึงเนี่ยตัวเท่าแขนเท่าแขนเนี่ยมึง
มีไหม เอา เอาได้ไหมนะ
โอ้ มันเลยหนีดินมันแห้งมันเป็นดินเหนียวลื่นมับ
ช่วยถือ
เดี๋ยวดูปลาก่อน
แล้วเพิ่งมา
อันนี้ ตั้งแต่จักไป
อันนี้ปลาหมอนะ ปลาหมอน้อยที่เรามุดท่อเมื่อกี้ โอ้โห
ได้ร้ายเถอะนะ
เต็มถังเลยนี่เอาไปเก็บแล้วนะถังหนึ่ง
เอาไปเก็บแล้วรอบหนึ่งไงถุงหนึ่ง
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้ถุงสอง
โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ดีกว่าตายทิ้งอ่ะ
ได้เยอะ
เนี่ยฮะ โดบก่อนนะฮะเครื่องดื่มชูกำลัง
เอาวางไว้ตอนเราจะเดินกลับเราค่อยเอา
เนี่ยฮะก็ ลูกหลานก็มาเที่ยวด้วย เอาบรรยากาศนะ พาเข้ามาซึมซับบรรยากาศ แบบ วิถีบ้านๆเนาะ
เอาลูก
อยู่แต่ในกรุงเทพเดี๋ยวเขาจะ
ถือไปให้พ่อด้วยนะห้ามทิ้งนะ
ไม่รู้การใช้ชีวิต
ลุงสองจะกลับไปนู่นพ่อจะเอาปลาจะไปหาลุงสองเหรอ ลุงสอง
เฮ้ยพูดนะไปลากซอยโคตรไหม
ลุงสองรอหลานหน่อยไปลูกไปเอาเหล้ามาให้พ่อเทเอาไปเลยไปเลยถือไปเลย
เออไปด้วยกัน
เออ
เอ้ยเดี๋ยวแบดบอยถอดเสื้อด้วย
เออเดี๋ยวพาไปเล่นน้ำ
เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำ
นี่ฮะเดี๋ยวจะทำการ
สีนาวาลูก
ลาก ลากแหเนาะ
เกงในก็ได้
ลากแห
ไม่ต้องอายหรอกเพราะว่าตรงนั้นน่ะเขาไอ้ไอ้โฟกมันก็แก้หมดเลยมันแก้ไอ้เล่นไอ้จูเลยนะมันไม่ได้ใส่กางเกงในด้วย
จะมีปลาใหญ่ติดไหม
ใส่กางเกงในก็ใส่แล้วถึงเวลานั้นถอด นู่นนู่นไปใส่ของพ่อ
ติดแล้ว ปลา ตัวใหญ่ปะปู โอ้
บลอดตายไงก็พ่อแล้ว
พอได้นะครับ ถ้าเราไม่จับก็น้ำน้ำแห้งก็ตาย
เสียดายปลา
เนาะ นี่เป็นวิถีชีวิตแบบ บ้านๆเนาะ
รถแมคโครมาแล้วนะคุณ
แต่ว่าแต่น้ำแห้งก็ไม่ได้นะครับ
อ๋อคู่หนึ่งเลยนะ
ไม่ได้กิน
น้ำแห้งก็ตายทิ้งเนาะ
มาต่อเลย มันต้องมีดิใหญ่ๆอ่ะ
เอาลากต่อลากต่อ
โอ้ไปแล้ว
ลากต่อลากต่อ
โอ้โหมีอยู่โคตร ลัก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 เดี๋ยวผมไล่ข้างๆโคตรไล่
เอ่อ มาเอาบรรยากาศเฉยๆนะครับ ส่วนปลาซื้อกินที่ไหนก็ได้เนาะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ฝั่งไหน
อู้
เข้าฝั่งนู้น
เป็นปลาป่ะน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย บ่แม่นบ่แม่นอันนี้ปลาเข็ง
ไปเลยไปเลยโคตรไปกันไปกันคุณฟังกัน
นี่ครับแม่ครัวกำลัง ตำบักหุ่ง
เหมือนจะเจ็บคอว่ะ
นี่กำลังสับส้มตำตำเนี่ยเสร็จไปแล้วครกหนึ่ง เห็นไหม นี่ไง
แซ่บแซ่บ
ต้มปลาเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
มาเด้อพี่น้อง
ต้มปลาเสร็จแล้วจ้า
โอ้
นี่ทำไมไม่เห็นหม้อต้มปลา
มันต้องอหย่างมากมาย
ต้มปลาแล้วแล้ว
ดีเลยเหน็บเหน็บไว้นั่นแหละพี่
นี่ ต้มปลาเสร็จแล้วนะ
พ่อนั่งทำอะไรอ่ะ
อืม
อ่ะดิมดิมอย่างนั้นนะพี่
นี่นะครับ ย่างสะเดาฟาดไฟกับปลาดุก นี่นี่มาดูวงข้าวโอ้ย
ช้อนมาพี่สองมาหน่อย
แซ่บปะ
เนี่ยไปเอาหยวกกล้วยมากินมั้ย
ครับครับ
นะ
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บอยู่
ไม่ต้องโปรโมทอันหลอกขาวเลย นี่ไก่ไก่ปลาครับไก่ปลา
บ่มีบ่มีสปอนเซอร์
อันนี้ อันนี้
นี่ปลาทับทิมครับ นี่ปลาช่อน อันนี้ปูนาเลยครับตามปูนาเลยครับนี่ครับนะครับดูครับ
ดูว่าดูดูเออน่ะนั่นน่ะอย่างนั้นเนี่ย
มันจะแซ่บครับ ลูกไก่ปลา
กินปลามากเลยเนี่ย
ฮะ
นี่ครั้งแรกลงบ่อนะครับเนี่ย
มึก
อยู่ในวังไม่มีขี้โคลนอย่างนี้เลยในวังอ่ะ
หม่อมแม่เห็นไม่ได้
ไม่ได้ครับ
บ่แม่ไม่ได้
โดนดุเลยล่ะ
<laughs> อันนี้หัวปลาข้อวะเนี่ยนะปู
แม่นครับนี่หัวปลาหัวปลา
นี่ ในมือนี่ไหม
อ๋อนี่ อันนี้อันนี้
เด็ดมาจากต้นเลยนะยอดรวงข้าวเนี่ย
ใช่ใช่ใช่นี่เอาลงมาจากทุ่งเมื่อกี้นะ
นะครับ
พื้นที่ครับอร่อยที่พื้นที่ครับอาหารไม่เท่าไหร่
วิถีชีวิต บ้านๆครับผม อยากมาเอาบรรยากาศซื้อๆดิ
บรรยากาศ
ใครบอกผมขี้เหล้า
ปลาซื้อกินที่ไหนก็ได้ครับผม
แม่นแล้ว
แต่มันมันบ่แซ่บคือซุ้มติดแหเนาะ
แม่น
<laughs> มากินข้าวน้ำกันเด้อสิกินแล้วเด้อบัดนี้
บอกงู
มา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 กินข้าว
นั่ง